เฮ้ยเห็นหมูแดงเห็นหมูกรอบแล้วใจเนี่ยสั่นตุ๊ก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 รัวไปหมดคุณผู้ชมอืมอาหารมาไม่นานลดลดฉ่ำมากขอบคุณค่ะ กินคนเดียวนั่นได้ข่าว รายการของเราไม่จกตานะ ถ้าไม่อร่อยเนี่ยต้องขอบอกนะคะ เตรียมใจไว้เลยนะคะ จะพูดจริง ๆ ว่าไม่อร่อยเลย ไม่เห็นอร่อยเลยอย่างนี้นะ ตั้งใจดูนะคะว่า ซี อี โอ จะพูดว่าอะไร สาธุท่าน
งวดนี้นะคะหนูขอสามตัวตรงๆงวดที่แล้วเสียไปเยอะมากท่านให้ไม่ตรงเลยวันนี้ขอนะคะสามตัวตรงเนี่ยทำกิจการการค้าเขารุ่งเรืองนะเนี่ยร้านนี้มีตั้งหลายสาขาท่านยังทำได้นะให้เลขหนูด้วยสามตัวนะคะ
คุยกับเจ้าแล้วล่าสุด เชื่อไหมงวดที่แล้วโดนเยอะไม่ต้องมาคุยกับเจ้าแล้วนะ เพราะว่าเอาจริงขับรถมาจากต่างจังหวัด แล้วก็มันอยากหาอะไรกินนะมาถึงกรุงเทพแล้วเราก็แบบว่าโอ๊ยมาย่านเกษตรนะว่ามีลาดปลาเค้าไม่รู้เลยว่าตรงไหนอร่อย เพราะไม่เคยแบบว่าจะหาของกินได้แบบ เราไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยมันไม่ใช่ย่านที่เราอยู่ถูกไหมคุณผู้ชม ทีนี้ปุ๊บก็มีคนแนะนำว่ามีร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านที่มีหลายสาขามากแล้วก็ยอดขายดีมากเลยแล้วเขามาเปิดแถวนี้ก็เลยมาดีกว่านะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านนี้แต่ว่าเมื่อกี้ทำไมถึงไม่ไปรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะพี่ทำไมอะพี่
ยังไม่เข้าไปเพราะว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้นั่งรอคิว เมื่อกี้เรามาเป็นเวลาเที่ยงกว่าพอดี แก๊ปรอแบบโอ้โหแน่นมาก ก็เลยนั่งรอแป๊บหนึ่งให้พี่แก๊ปแกไปก่อน เดี๋ยวทางเราค่อยเข้าไปกิน ตอนนี้โล่งแล้ว
ขอหวยค่าเวลาว่างั้น
เออขอแป๊บหนึ่งไงไม่ได้หรอกงวดที่แล้วโดนไปเยอะเลยอะหนักเลย และตอนนี้นะคะ CEO ปากตลาดนะคะ ก็มาอยู่กันที่ร้านธานีข้าวหมูแดงหมูกรอบเฮ้ยเห็นหมูแดงเห็นหมูกรอบแล้วใจเนี่ยสั่นตุ๊ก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 รัวไปหมดคุณผู้ชมยังไงพูดยังไงต้องกินแล้วล่ะ
ต้องกินแล้ว
กินไหม
กินจ้า
หิวมากเลยค่ะ ต้องไปแล้วค่ะอารมณ์ดีแล้วนะเมื่อกี้ขอหวยได้แล้วด้วย ไปแล้ว
เลิศ
ฉ่ำไปด้วยอืมแน่นไปหมดดูสิ อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ สั่งเลยค่ะ ล้างมือก่อนเนาะ อ่ะแล้วก็เราต้องใส่เฟซชิลด์ตามมาตรการความปลอดภัย
มา
อุ้ยร้านคนเยอะนะ
หอมมาก
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ในร้านธานีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ ซึ่งกลิ่นหอมเดินผ่านข้างหน้ามาเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าของเขาสะอาดมากเลยนะ แล้วก็น่าจะเป็นแบบมีเมนู signature อยู่อะเนี่ยเนี่ยเมนูเขาเต็มไปหมดเลย มีข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ
หมูแดงหมูกรอบปนกันไข่ต้มเกาเหลาเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำซุปเปอร์บะหมี่แห้งต้มยำครบเครื่องบะหมี่หมูแดงแก้วหมูแดง
อยากกินหมดเลยอะเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้ง ยังไงอะคุณผู้ชม อยากถอด face shield แล้วอะอยากกินเลยอะสั่งเลยได้ไหม สั่งก็เลยดีกว่า
A few moments later.
รออาหารมาอืมอาหารมาไม่นานลดลดฉ่ำมากขอบคุณค่ะ พนักงานเขาเลิศนะใส่แมสทุกคนนะจ๊ะสะอาดมากเลยอ่ะอุ้ย เดี๋ยวค่อยดูคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะว่า ซี อี โอ จะสั่งอะไรแน่นมากวันนี้ <laughs> กินคนเดียวนั่นได้ข่าว อืม อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
หมูแดงหมูกรอบกุนเชียงเป็นหมูเปล่า อ๋อเป็นหมูเปล่าเป็นแบบรวม อันนี้บะหมี่ใช่ไหมเกี๊ยว ซุปเปอร์บะหมี่แห้งอันนี้เกี๊ยวกุ้ง ซุปเปอร์บะหมี่แห้งเกี๊ยวกุ้งแล้วก็น้ำราด ใช่แล้ว
น้ำจิ้มกับต้นหอมนี่อันเนี้ยเป็น signature ของร้านเขาไม่ใช่อันนี้ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะจะต้องเป็นแบบน้ำฉ่ำๆแบบนี้แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะรายการของเราไม่จกตานะถ้าไม่อร่อยเนี่ยต้องขอบอกนะคะเตรียมใจไว้เลยนะคะจะพูดจริงๆว่าไม่อร่อยเลยไม่เห็นอร่อยเลยอย่างนี้นะตั้งใจดูนะคะว่า ซี อี โอ จะพูดว่าอะไร ฉันชิมก่อนเราต้องชิมข้าวหมูอ่ะเราชิมหมูแดงก่อนดีกว่าหมูแดงก่อนเพราะว่าเขาเริ่มจากหมูแดงเนาะ น้ำเนี่ยเอาตรงป่ะ หอมแล้วอะ อืม อร่อยมาก อร่อยฟินมากคุณมีความเป็นแบบน้ำราดแบบโบราณอะเขาใส่อะไรเนี่ยมันเป็นเครื่องเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะบางร้านเนี่ยมันเป็นแค่น้ำหวานหวานอะแต่อันเนี้ยมันไม่ได้หวานอะมีรสชาติที่กลมกล่อมประหนึ่งตั้งใจปรุงหรือมีสูตรเฉพาะงี้อ่ะเรามาชิมหมูแดงนุ่มมาก บางร้านหมูแดงกระดาษมากเหมือนกระดาษ เอ สี่ มึงแต่อันนี้นุ่มมากหมูแดงนุ่มละลายในปากมาต่อกันที่หมูกรอบถ้าดีจริงต้องกรอบต้องละลายในปากเหมือนกัน หมูกรอบบางร้านก็กระด้างมากพูดตรงๆนะคะอ่ะชิมค่ะ เฮ้ย หืม อร่อยจริงอันนี้ยอมรับ พูดตรงๆเลยนะหมูกรอบเนี่ยขอชิมตรงนี้อันนี้ได้ไหมขอชิมอันนี้นะ ดูนะหมูกรอบเนี่ยตรงเนื้อเนี่ยนะคะมีความนุ่มตรงมันเนี่ยไม่มันเลี่ยนจนเกินไปเขาน่าจะมีสูตรในการทอดและตรงที่มันเป็นบริเวณที่มันควรจะกรอบอ่ะ มันกรอบแบบกรอบชิมเลย อือหือเจียง ละลายในปากเลยอ่ะ จริงเลยอ่ะอันนี้พูดไม่ได้ไม่ได้โกหกเลยนะคุณผู้ชม อร่อยมาก ขอถ่ายรูปแป๊บนึงได้ป่ะ ไม่ถ่ายเลยขอถ่ายรูปเลย เนี่ยถ่ายรูปเลยเนี่ยจะถ่ายรูปแล้วลงแชร์ลงให้เพื่อนมากินแป๊บนึง เวลาเนี้ย การทำการตลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องของโลกโซเชียลเราต้องถ่ายอืมฉ่ำ จะส่งให้เพื่อนก่อน เนี่ย ถ้าคุณทำการตลาดนะคะทุกวันนี้เจ้าของกิจการร้านรวงต่างๆทำการตลาดถ้าเกิดว่า ไม่มีบนโลกออนไลน์นี่คือจบยังไงก็ต้องมีออนไลน์ถูกถูกป่ะวันนี้ถ้าเกิดว่า ซี อี โอ ทำการตลาด อยู่บนโลกออนไลน์แล้วเราแชร์ไปให้เพื่อนแล้วแท็กแล้วก็บอกว่าอยู่ที่ร้านเนี้ยวันหนึ่งคนอยากกินก็ต้องตามมากินเนี่ยมันเป็นหลักการของการตลาดนะคะบอกได้เลยว่าเหมือนเลิศมากขอชิมอย่างอื่นเดี๋ยวนะ โหชิมไม่ถูกเลยว่ะเดี๋ยวนะชิมอันนี้ก่อนนะ อือหือคุณผู้ชม อือหือ โอ้ยเหนื่อยไปหมดชิมลูกชิ้นก่อนลูกชิ้นดูขาวสะอาด คือก็อร่อยแบบลูกชิ้นอะเนาะแต่ว่าจะบอกว่า สิ่งที่มันเป็น signature ของร้านเนี้ยต้องบอกแบบนี้เลยนะว่า มันน่าจะเป็นเรื่องของ ความใส่ใจในการหมักหมูคัดสรรวัตถุดิบนะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นหมูแดงเอ่ยหมูกรอบเอ่ยหรือว่ากุนเชียงกุนเชียงเนี่ยร้านทั่วไปเนี่ยกุนเชียงเนี่ยจะเลี่ยนเราเห็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเลี่ยนแต่เวลากินเข้าไปแล้วมันไม่เลี่ยนมันอร่อยมาก แล้วประจบกับน้ำเนี่ยคุณผู้ชมน้ำราดเนี่ย ที่มันแบบมีความถึงเครื่องนะคะไม่รู้ว่าเขามีสูตรเฉพาะยังไงเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันต้องเรียกเจ้าของร้านมาคุยแล้วแหละเอาจริงเรื่องหลักการตลาดเขามีสูตรอะไรสูตรเฉพาะอะไรไหมเรียกมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่นั่งค่ะเจ้าของร้านเหรอคะ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อป๊อปครับผม
พี่ป๊อปเจ้าของร้านค่ะพี่ป๊อปอันนี้เป็นสาขาที่เท่าไหร่ของธานี
เอ่อถ้าเป็นแบบ stand alone นี่สาขาที่สามครับ
อ๋อ จริงๆมีเราขายแฟรนไชส์ด้วยเหรอพี่
ไม่ได้ขายเมื่อก่อนเคยเปิดในห้าง แล้วพอดีเจอโควิด
อ๋อ ก็เลยต้องปิด
โควิดมันไล่
โควิดมันไล่โควิดมันเป็นอย่างเงี้ยมันชอบไล่ทุกคนนะคะวันนี้เนี่ย CEO ปากตลาดมาถึงนี่แล้วพี่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการตลาดแต่ก่อนจะไปถามเรื่องนั้นหนูอยากรู้ว่าพี่ป๊อปมีสูตรเฉพาะในการทำขึ้นมาใช่ไหมเอาจริง
ครับ ก็เป็นสูตรของที่บ้านนะครับ ของป๊าป๊าทำเนี่ยตั้งแต่เมื่อเกือบเกือบห้าสิบปีที่แล้ว
โอ้โห
ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลย
อัน ข้าวหมูแดงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เฉพาะ
สุด
ข้าวหมูแดงน้ำซอสอะไรเงี้ยครับ
คือพี่เชื่อไหมว่าเป็นคนไม่กินเพราะว่าคิดว่ามันหวานคิดมาตลอดแล้วมีความเชื่อแบบนั้นเมื่อกี้ตอนตักเข้าปากกะว่าถ้าไม่อร่อยด่าแน่แต่พี่เชื่อป่ะอร่อยมากแล้วกล้าการันตีว่าอร่อยจริงๆแล้วก็ไม่หวานแบบเกินไปพี่
อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และพี่ก็รักษาคุณภาพแบบนี้มาตลอด
ใช่ เราก็รักษาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้รสชาติก็ยังเหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนกรรมวิธีให้มันสั้นขึ้นง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยวิวัฒนาการต่างๆครับ
อืม ค่ะ อืมแล้วพี่ป๊อปมีหลักการในการทำการตลาดยังไงบ้างคะ
หลักการในการทำตลาดก็พวก Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆมีพี่พี่พี่เล็กพี่เล็กเขาเป็นคนช่วย
อ่าช่วยทำการตลาด
ใช่ครับ
ช่วยแชร์ช่วยอะไร
บริษัทสตูดิโอจีบาร์
อ๋อ แอบขายงานว่ะอ๋อบริษัทมีบริษัทเป็นเอเจนซี่ทำการตลาดให้อุ้ยดีมากเลยพี่
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้ววันนี้ค่ะที่ธานีหมูแดงหมูกรอบเนี่ยนะคะมาเปิดสาขาที่เนี่ยกี่ปีแล้วคะ
สาขานี้เกือบเกือบสองปีแล้วครับผมล่าสุดเลย
อ๋อนี่เลย
มันยังใหม่แต่ก็จริงๆถ้าไปโชคชัยสี่มันก็ยังใหม่อยู่นะครับเพราะว่าเรารักษาความสะอาดอะ
ใช่ สามสาขาอยู่ตรงไหนบ้างนะพี่
ถ้าเป็นส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะมีสาขาลาดปลาเค้ากับโชคชัยสี่
อ่า
แล้วก็มีราชครูอีกอันหนึ่งแต่นะคุณอาดูแลอยู่
อ๋อก็จะเป็นธุรกิจในครอบครัว
ใช่
จุดเริ่มต้นของธานีหมูแดงหมูกรอบพี่ป๊อปมันเริ่มต้นจากอะไรที่ถึงมาเปิดร้านนี้
ก็คือ เรากลับมาจากเมืองนอกเรียนจบกลับมาเสร็จก็ไปทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เรามีของดีอยู่แล้วที่บ้านมีของดีใช่ป่ะฮะแล้วเราเป็นคนชอบค้าขายอะไรเงี้ยเราก็เลย
เออ อ๋อ
มาลองทำมาฝึกทำมานู่นนี่นั่นดูไปเรื่อยๆแต่ตอนแรกก็มีมีท้อเหมือนกัน
ค่ะ เออนั่นน่ะสิ
ท้อตรงท้อตรงหมูกรอบเนี่ย
มันเป็นไงไหนพี่เล่าสิเออหนูอยากรู้
มันยากมันยากครับ คือมันใช้กรรมวิธี ห้าหก ชั่วโมงจนมันเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย
ก็ใช่ไง
คือเราต้องอดหลับอดนอนอันนี้คือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมต้องหาทางลัดให้มันว่าทำยังไงให้มันง่ายขึ้นเราก็เปลี่ยนเครื่องจากเตาถ่านใช่ไหมครับมาเป็นตัวจ่ายความร้อนอ่ะมันเป็นขดๆเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีของเราแหละ
อ่าใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
คิดค้นขึ้นมา
ครับก็คือ
เพื่อหมูกรอบอย่างเดียว
หมูกรอบหมูแดงเลยครับหมูกรอบหมูแดงกุนเชียงคือเราสามารถควบคุมอุณหภูมิไฟได้
อืมลด
จริงๆถามว่ามันมันแปลกไหมมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ผมอ่ะคือ ไอ้เครื่องแบบนี้มันไม่มีไงเราก็ต้องไปสั่งเขาทำขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ใช่ เออถือว่าเป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีของร้านนะคะมันกรอบจริงๆแล้วมันกรอบมากด้วย
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วไม่เหนียวเลยพี่
ครับ
ด้วยเพราะว่าไฟมันถึงอย่างเงี้ยเหรอ
ก็
การคัดสรรหมูมีมีผลไหม
หนึ่งหนึ่ง ก็มีส่วนครับเพราะว่าหมูสามชั้นอย่างเงี้ยเราก็จะเอาที่แบบมันมีมันแทรกตรงกลางสังเกตว่าหมูของเราเนี่ยมันมันจะน้อยละ
ถูก
เพราะว่าเราใช้เวลาหกชั่วโมงในการรีดไขมันออก
โอ้โห ฟิน
แล้วก็ทำให้หนังมันฟูขึ้นมาแล้วค่อยไปทอด
อืม ทำให้หนังฟู
ครับ
โอ้ยตายแล้ว อ่ะแต่เลิศมากพี่ป๊อปค่ะวันนี้เราได้รู้แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ใจในทุกรายละเอียดที่คุณป๊อปทำ
ไม่ง่ายไม่ง่ายเลย ครับ
เออมันเลิศมากเลยอะแล้วเราคิดว่าแนวความคิดในการทำธุรกิจของเราวันนี้ มีแนวความคิดยังไงคะ
แนวความคิดก็เดี๋ยวนี้มันเป็นโลกดิจิตอลครับมันง่ายทุกอย่างมันสื่อสารง่ายหนึ่งคู่แข่งเราก็เยอะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเราก็ต้องหา ผู้ช่วยที่ดีดีกว่า
ผู้ช่วยที่ดี partner partner
เออ partner ดีกว่าเพราะว่าเราเราเราไม่เราพูดตรงๆเลยคือผมไม่ได้ถนัดเรื่องการทำการตลาด
เออ อืม
ใช่ไหมฮะแต่คือด้วยยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยถ้ามันเน้นแต่เปิดขายหน้าร้านอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วแหละ
ค่ะ
อย่างเรื่องอ่านสมมติอย่าง Facebook เงี้ยผมเคยลองทดลองยิง
ค่ะ
ad ที่เขาเรียกกันนะเนาะ
อ่า
ยิง ad ยิงแทบตาย
<laughs> เป็นไงพี่
เสียเงินเปล่าไม่ได้ไม่ได้เลยเลย
ใช่ไหม เพราะเราไม่รู้ใช่ไหมพี่
ไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเออเราก็เลยแบบต้องหาที่ปรึกษาที่
ใช่
เขาเป็นมืออาชีพมาช่วยมันก็ทำให้ง่ายขึ้นขึ้น
อ่า จริงๆแล้วผู้ประกอบการควรคิดแบบคุณป๊อปนะว่าแบบเราอะถนัดด้านในเราทำด้านนั้นแล้ว
อย่าอย่าอย่าไปเสียดายคือที่ปรึกษาของเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้การันตีนะ
ค่ะ
ว่ายอดขายมันดีขึ้นแต่ด้วยความที่เรามั่นใจว่าเรามี
อ่า
Product ที่ดีอยู่แล้ว
นี่
เราก็สามารถที่จะกล้าลงทุนกับจุดจุดนั้นพอลงทุนไปแล้วเนี่ยมันมันกลับมามันได้มันดีมันก็เป็นผลตอบแทนที่ดีหนึ่งเลยเนี่ยขั้นตอนแรกเลยก่อนที่จะทำการตลาดที่ดีเนี่ยก่อนที่จะไปเสียเงินเรื่องพวกค่ายิง ad Facebook นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างดูก่อนว่า Product ดีพอยัง
เออจริง
ถ้าดีพอแล้วเนี่ยลุยเลย
ใช่ใช่
เพราะคนกินเขาก็ไม่มีกลับมาด่า
คือหมายความว่าเราได้เรารู้จุดแข็งตัวเองแล้วอ่ะพี่ว่าแบบเรามีจุดแข็งคือตรงเนี้ยซึ่งวันนี้เชื่อไหมว่าถ้าวันนี้เราใช้การตลาดปากต่อปากก็ยังได้เลยนะเพราะพี่ทำอร่อยจริงๆหนูยอมรับแต่คุณป๊อปเขาไม่ได้คิดแค่นั้นค่ะต้องการจะขยายและเพิ่มฐานลูกค้าก็เลยต้องทำการตลาดเพิ่มโดยวิธีการทูมันช้าวันนี้พี่กล้ายืนยันใช่ไหมว่าการที่เรามีร้านริมถนนเนี่ยยังไม่ได้ตอบโจทย์ในยุคปี
ถูกต้องครับ ถูกต้อง มันช้า
สองพันยี่สิบเอ็ด
ยังครับอ่ะสมมติมีร้านริมถนนใช่ไหมฮะคนขับรถผ่านก็เอ้ยร้านข้าวหมูแดงแต่ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าไม่รู้จะไปอ่านรีวิวที่ไหนคือเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นที่ในการที่จะไปค้นหาจุดเด่นของร้านร้านนั้น
อ่า อืม ถูก
เราก็ต้องทำให้แบบทำโฆษณาเพื่อให้มันติดตากับทั้งคนเก่าคนใหม่
อร่อย
คนเก่าจะได้ไม่ลืมคนใหม่จะได้รู้จักอะไรเงี้ยก็พยายามต่อยอดไปเรื่อยๆ
อืม เลิศมากเดี๋ยววันนี้ให้พี่ป๊อปนะคะในช่วงโควิดพี่ป๊อปบอกว่าพี่ป๊อปก็โดนโควิดไล่ออกมาเหมือนกัน
โอ้โดนโดนครับโดน
ตอนนั้นพี่ป๊อปรู้สึกยังไงบ้างตอนโควิดมารอบแรก
โควิดมารอบแรกเหรอตอนแรกก็ไม่กลัวครับไม่กลัวแต่ด้วยที่ร้านนี้เปิดเป็นตึกแถวเงี้ยเราไม่ค่อยกลัวเพราะเรามีลูกค้าประจำ
อ่ะ อ่า
พอโดนสั่งปิดเนี่ยขายแต่ Delivery เนี่ยมันก็เริ่มมันก็โอเคอยู่
อืม
แต่ในห้างเนี่ยคือแบบจากขายร้อยบาทเหลือห้าบาทอย่างเงี้ย
จริงเหรอโห
หายไปมันก็ตอนแรกเปิดทั้งหมดมันมีทั้งหมดอยู่ในห้างด้วยก็ประมาณเก้าสาขา ก็ต้องถอยหลังหมดเลย
อืม ค่ะ
เริ่มใหม่คิดใหม่
เออคิดใหม่ทำใหม่
คิดใหม่ทำใหม่
ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นวันนี้คือจริงๆอะโควิดเข้ามากระทบหลายธุรกิจมากวันนี้อยากให้พี่ป๊อปในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจมานานแล้วก็เป็นคนที่มีจุดแข็งทางธุรกิจของตัวเองเนี่ยฝากกำลังใจหรือฝากอะไรแนวคิดดีๆให้กับคนที่นั่งดูอยู่ด้วยค่ะ
ก็อย่าไปท้อครับสู้ๆค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็คิดว่าทุกคนน่าจะผ่านไปได้ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าเราต้องอยู่กับมันไม่ให้มันมาอยู่กับเรา คิดแค่นี้เอง
เลิศ เลิศไหมล่ะ
<laughs> ที่ผมคิดนะแต่ก็ยังไฟติ้งกับมันอยู่
อืม อืมเลิศมากค่ะและพี่ช่วงที่โควิดที่ปิดไปหกสาขานะพี่ทำยังไงตอนนั้น
<laughs> ครับ นี่คือไอ้อันเนี้ยคือผมอะทำมานานละ
รอรอรอ ค่ะ
ให้ให้มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยก็ช่วยวิจัยเพราะเราอยากรู้ว่าแบบเราอยากมีของฝาก
อืม
เวลาคนมาเมืองไทยหรือว่ามาจากต่างจังหวัดแล้วซื้อกลับไปฝากเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเราก็เลยคิดพยายามคิดว่าเฮ้ยทำยังไงวะหมูกรอบเราถึงจะเป็นของฝากได้
เป็นของฝากได้
ก็เลยไปให้อาจารย์ที่เกษตรเนี่ยช่วยคิดเดือนที่หนึ่งเนี่ยขายได้เป็นร้อยแพ็คอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เดือนที่สองก็เพิ่มขึ้นมา แต่เดือนที่สามที่พีคที่สุดเนี่ยที่แบบมันล็อกดาวน์ทั้งประเทศขายได้ประมาณหมื่นแพ็คเลยนะ
สุดอะ
แบบ
พี่ยิง ad เท่าไหร่อะตอนนั้นอะ
โอ้ยเห็นพี่เขาบอกน่าจะเดือนหนึ่งมันสามหมื่นได้ครับสามสี่หมื่นด้วยพื้นฐานที่ร้านธานีเนี่ย
ค่ะ
มีชื่อเรื่องหมูกรอบอยู่แล้วก็จะมีพวกโบรกเกอร์
อืม
มาสั่งเราโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ไปรีวิวมันก็เลยกลับมาเยอะอีกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
บวกกับกับที่พี่เขาทำให้ด้วยมันก็เลยแบบต่อยอดได้เยอะมาก
ดังไปใหญ่เลย
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ทั้งหมูกรอบกุนเชียงเนี่ยเรามีขายใน กูเม่ที่เดอะมอลล์งามวงวานเดอะมอลล์บางแค
อืม
นะครับแล้วก็สยามพารากอน
รสถือว่าเป็นของพรีเมียมแต่มันอร่อยมากจริงวันนี้นะคะคุณพี่ป๊อปค่ะวันนี้รายการ
ไปซื้อได้ ครับ
CEO ปากตลาดมาถึงนี่แล้วแล้วเรามีธรรมเนียมว่า CEO ปากตลาดต้องมีช่วงแจกแจกแจกพี่ป๊อปจะแจกอะไรสำหรับคนที่จะดูวิดีโอนี้แล้วก็แชร์เอามาโชว์
ก็ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มาทานข้าวที่ร้านแล้วก็อ้างถึงรายการ CEO ปากตลาดรับเครื่องดื่มนี่เลย
ซี อี โอ ปากตลาดค่ะ
refill
เฮ้ย
ฟรีหนึ่งแก้ว
เติมฟรีไม่อั้นเลยเหรอ
ไม่อั้นครับไม่อั้น
เลิศมากอ่ะรับฟรีไปเลยจ้ะจำกัดแค่สิบคนพอ
อ่าโอเคครับสิบคนแรกเดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กไว้ติ๊กไว้
อ่า จัดให้สิบคนแรก อ่านะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ป๊อปขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลิศมาก
คุยกับเจ้าแล้ว
ล่าสุด
เชื่อไหมงวดที่แล้วโดนเยอะไม่ต้องมาคุยกับเจ้าแล้วนะ
เพราะว่า
ขับรถมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มันอยากหาอะไรกินนะมาถึงกรุงเทพแล้วก็แบบว่าโอ๊ย
มาย่านเกษตรนะว่ามีลาดปลาเค้า
ไม่รู้เลยว่าตรงไหนอร่อยเพราะไม่เคยแบบว่าจะหาของกินได้แบบเราไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยมันไม่ใช่ย่านที่เราอยู่
ถูกไหมคุณผู้ชม
ทีนี้ปุ๊บก็มีคนแนะนำ
ว่ามีร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านที่มีหลายสาขามาก
แล้วก็ยอดขายดีมากเลยแล้วเขามาเปิดแถวนี้
นี้ก็เลยอ้ามาดีกว่าว่าผมผมผม
โอ้ผมผมผม